เฮ้ย <laughs> เปียกบาดนี่ บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน โส้งเปียกแล้ว แม่นหยัง แม่นหยัง เอา แดดก็บ่ฮู้จักแดด สักยันต์เต็มแขน เต็มหัว เขียนใส่ทั่วทีป เล่นทราย เล่นดิน เล่นน้ำ เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าเนาะ ยิ้มเนาะ ออกมายิ้มเนาะ เอ้ย สักลายเต็มแขน มันสิหยุดสิหย่อนเป็นบ่แบบนี้ โอ้ย โอ้ย บ่กินนะ ไปกินน้ำข้างนอกไป เมื่อกี้หากินน้ำนี่เด้ เมื่อกี้ก็ได้ 2 ขวบ ขวบกว่าๆ ไป เปียกบัดนี้ เฮือนเบ๊ะเปียกบัดนี้ โอ้ย บ่ไหวนำเด้อ <laughs> มันสิบ่ล้มสิบ่นี่ฮะ โอ้ย บ่กินเด้ บ่กินเด้ กินน้ำข้างนอกพุ้น บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน <laughs> เฮ้ย บ่ไหวเลย เอาหยังเลยนี่ ฮะ ว้าย ปลาตัวนี้ ปลาตัวนี้ ฮะ ไปใสต่อ ไปใสต่อ โอ้ย ผีหลอกแล้ว แมวแล้ว แมว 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 แมว